ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจัดโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้างระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่เวทีพูนดินโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษนายสุริเยศถุงจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้างสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษและศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำศรีสะเกษระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาววรกมลรัตนอุดมผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษคณะครูบุคลากรเจ้าหน้าที่และนักเรียนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ นายสุริเยศถุงจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่าการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีคุณภาพนั้นต้องศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่างๆทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้เรียนโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจึงได้จัดโครงการเรียนรู้สู่โลกกว้างขึ้นโดยสนับสนุนให้ผู้เรียนร่วมกันสร้างองค์ความรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และส่งเสริมให้มีการเรียนรู้สู่โลกกว้างโดยการให้ผู้เรียนได้สัมผัสประสบการณ์จริงจากสังคมชุมชนองค์กรภายนอกโรงเรียนเพื่อเรียนรู้และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างกันทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้สามารถนำความรู้มาปรับและพัฒนาให้เหมาะสมกับตนเองพร้อมกับมีวิสัยทัศน์กว้างไกลและก้าวทันเหตุการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม จึงได้จัดโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ได้แก่ แหล่งเรียนรู้สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษและแหล่งเรียนรู้ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำศรีสะเกษขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนด้วยตนเองเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองจากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างหลากหลาย ปีการศึกษาละหนึ่งครั้งและเพื่อให้นักเรียนร้อยละแปดสิบขึ้นไปมีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีขึ้นไปและหวังว่านักเรียนจะได้รับประสบการณ์ตรงจากการไปศึกษาแหล่งเรียนรู้และมีทักษะการคิดในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเองรวมถึงนักเรียนเกิดวิสัยทัศน์กว้างไกลก้าวทันเหตุการณ์และเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข โดยนางสาววรกมลรัตนอุดมผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษและคณะครูสายชั้นอนุบาลได้นำนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สามศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นและความสนุกสนานให้แก่เด็กนักเรียนเป็นอย่างมากเพราะนอกจากจะได้ไปชมความน่ารักความตุ้ยนุ้ยของน้องหอมแดงลูกฮิปโปเพศเมียลูกตัวแรกของแม่เกษลินกับพ่อสมศรีที่เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแล้ว ยังได้เรียนรู้และเยี่ยมชมสัตว์ชนิดต่างๆภายในบริเวณพื้นที่โครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษอีกด้วยสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษนอกจากเป็นสวนธรรมชาติเพื่อการอนุรักษ์ที่มีความร่มรื่นและสวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษยังจัดสร้างสวนสัตว์โดยนำสัตว์ป่าของไทยและต่างประเทศเช่นเม่นกวางไก่ฟ้าหลากหลายชนิดนกกระจอกเทศจระเข้งูนกแร้งเต่ารวมทั้งฮิปโปโปเตมัสและสัตว์อื่นๆอีกเป็นจำนวนมากมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมเป็นแหล่งทัศนศึกษาของนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงทั้งนี้สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ตั้งอยู่ในวิทยาลัยเกษตรกรรมจังหวัดศรีสะเกษบนถนนกสิกรรมตำบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสะเกษโดยที่นี่เป็นสวนสาธารณะที่ประชาชนร่วมกันสร้างขึ้นมาเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั้นทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอีกทั้งสร้างขึ้นมาก็เพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ภายในจะมีพื้นที่มากกว่า สองร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ มีสภาพพื้นที่สูงต่ำตามธรรมชาติรวมถึงมีลำห้วยสองสายคือห้วยปูนใหญ่และห้วยปูนน้อยโดยจะเป็นบริเวณของป่าต้นลำดวนธรรมชาติกว่า สี่หมื่น ต้นซึ่งจะออกดอกให้ได้ชมในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนอีกทั้งต้นลำดวนยังเป็นต้นไม้ประวัติศาสตร์ของศรีสะเกษเพราะมีการตั้งเมืองนี้โดยใช้ชื่อมงคลจากต้นไม้นี้ว่าศรีนครลำดวน นอกจากนี้ยังมีพันไม้มากมายหลายชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นประดู่ ตะแบก พยุง มังคุดป่า เป็นต้น อีกทั้งภายในยังมีสวนสัตว์ที่มีมากกว่า สี่สิบ ชนิด ประมาณ แปดสิบ ตัวเลยทีเดียว ส่วนสวนสาธารณะก็ยังตกแต่งได้แบบสวยงามร่มรื่นอย่างมาก มีบึงน้ำสำหรับไว้พายเรือเล่นด้วย เรียกได้ว่าเป็นแหล่งพักผ่อนของประชาชนทั่วไปเลยทีเดียว ส่วนของพื้นที่สวนสัตว์จะมีค่าเข้าชมสวนสัตว์ โดยผู้ใหญ่จะอยู่ที่คนละ สามสิบห้า บาท ส่วนเด็กคนละ สิบ บาท โดยรายได้ก็จะนำไปเป็นค่าอาหารของสัตว์และค่าบำรุงรักษาสถานที่ และในส่วนของนักเรียนระดับสายชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งและสอง ได้ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่อควาเรียม หรือศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งแรกในภาคอีสานใต้ ตั้งอยู่ในสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จัดแสดงพันธุ์ปลาทะเล ปลาน้ำจืด ปลาสวยงาม และปลาหายากมากมาย ซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเด็กนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ที่นี่เป็นศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งแรกในภาคอีสานตอนใต้ สร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเยาวชน นักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดไปในตัว ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งนี้เปิดให้เข้าชมครั้งแรก เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาติในปีนั้น โดยมีปลาน้ำจืด เจ็ดสิบเก้า ชนิด และปลาทะเล ยี่สิบสอง ชนิด รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง ชนิด ภายในอาคารได้จัดแบ่งออกเป็น เจ็ด โซนได้แก่ โซนแนวปะการัง ที่จัดแสดงปลาสวยงามขนาดเล็กถึงปานกลาง สีสันสวยงามที่อาศัยอยู่ตามแนวปะการัง อย่างเช่น ปลาผีเสื้อ ปลาสินสมุทร ปลาการ์ตูนเป็นต้น โซนที่สอง โซนห้วงมหาสมุทร มหัศจรรย์ผู้ล่า โซนนี้จัดแสดงพันธุ์ปลาทะเลน้ำลึกเช่น ฉลาม ปลาเก๋า กระเบน หมึก และจัดแสดงระบบนิเวศใต้ท้องทะเลในตู้กระจก ส่วนโซนที่สามคือโซนสวยงามนิยมเลี้ยง โซนนี้จะจัดแสดงปลาสวยงามที่เป็นปลาไม่นิยมเลี้ยงตัวอย่างเช่น ปลาการ์ตูน ปลาสิงโต ปลาการัง ปลาตะพัด จากนั้นเข้าสู่โซนที่สี่ โซนความลึกลับใต้ลุ่มน้ำที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ โดยจะเป็นอุโมงค์แก้วที่มีทางเดินลอดใต้น้ำความยาว ยี่สิบสี่ เมตร ที่จำลองชีวิตใต้ลุ่มน้ำโขงไว้ ซึ่งมีทั้งปลาน้ำจืดหายากขนาดเล็ก ขนาดใหญ่อยู่รวมกันเช่น ปลาบึก ปลากระโห้ ปลาสวายเผือก ปลายี่สก ปลากระเบนราหู ปลาเทพา รวมถึงมีการจำลองปลาสาดหินใต้น้ำอีกด้วย เดินลอดตามอุโมงค์แก้วเข้ามาจะถึงโซนที่ห้า โซนป่าดิบชื้น ที่จัดแสดงระบบนิเวศขนาดใหญ่ในแต่ละลุ่มน้ำ จัดแสดงพันธุ์ปลาที่มีความโดดเด่นกว่าสายพันธุ์อื่น เช่น ปลาเสือพ่นน้ำ ปลาม้า ปลาชะโด และโดยรอบยังมีไดโนเสาร์ร่ายล้อมอยู่อีกด้วย และเมื่อเดินลอดอุโมงค์แก้วอีกทางออกจะมาถึงโซนที่หกเป็นโซนระบบนิเวศแหล่งน้ำใหญ่จัดแสดงระบบนิเวศของแหล่งน้ำไหลประเภทแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำลำธารธรรมชาติตามป่าเขาซึ่งจะได้พบกับปลาที่อยู่รวมกันเป็นฝูงเช่นปลาตะเพียนทองปลาเนื้ออ่อนปลาบ้าปลาพะคู่หรือปลาคู ทั้งนี้ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำศรีสะเกษเดิมทีเป็นอ่างเก็บน้ำที่เรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำคำตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ กรมชลประทานได้ดำเนินการขุดลอกเป็นอ่างเก็บน้ำเพื่อให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรผลิตน้ำประปาและเลี้ยงปลาต่อมาได้ทำการขุดบริเวณรอบให้ลึกลงบริเวณตรงกลางทำเป็นเกาะกลางน้ำขนาดใหญ่มีพื้นที่ประมาณ เก้าสิบแปด ไร่เป็นพื้นที่ว่างต่อมาเทศบาลเมืองศรีสะเกษได้ก่อสร้างศูนย์พัฒนาการท่องเที่ยวอีสานใต้มีศูนย์ศิลปวัฒนธรรมสถานที่จำหน่ายสินค้าโอท็อปอาคารจัดประชุมสัมมนาขนาดใหญ่พร้อมทั้งลานกีฬาสนามกลางแจ้งสวนสุขภาพสวนพฤกษาชาติเพื่อสนองประโยชน์แก่ประชาชนและเพื่อประโยชน์ในด้านแหล่งเรียนรู้ต่อมาเทศบาลเมืองศรีสะเกษต้องการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวจึงได้จัดทำโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชนในจังหวัดจังหวัดใกล้เคียงและประชาชนทั่วไป โดยเปิดทำการในทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาหยุดวันจันทร์ค่าเข้าชมเด็ก ยี่สิบ บาทผู้ใหญ่ สามสิบ บาทเด็กความสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปผู้พิการพระภิกษุสงฆ์และสามเณรเข้าชมฟรีการทัศนศึกษาของนักเรียนระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม ในครั้งนี้ได้รับการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรจากเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษค่ะ ด้านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าจังหวัดศรีสะเกษได้เกิดเหตุผู้ประสบอัคคีภัยบ้านเรือนเสียหายในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยทั้งสี่รายด้วยเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีได้เกิดเหตุอัคคีภัยบริเวณบ้านเลขที่ สองหนึ่งห้า หมู่ที่ สาม ตำบลซำเมง อำเภอกันทรลักษ์ของนายทองใสโทปัญญาอายุ ห้าสิบหก ปีเป็นเจ้าของบ้าน ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรายได้ครอบครัว หกพัน บาทต่อเดือนได้รับความเสียหายทั้งหลังทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหายมูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้เกิดเหตุอัคคีภัยบริเวณบ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลรุง อำเภอกันทรลักษ์ทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของนายคำม่วนการุณรัตน์อายุ หกสิบสอง ปีเป็นเจ้าของบ้านปัจจุบันประกอบอาชีพทำสวนยางพารา รายได้ครอบครัว สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนได้รับความเสียหายทั้งหลังทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหายมูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งล้านบาท นอกจากนี้ยังทำให้บ้านเลขที่ สอง บ้านเลขที่ หกสิบเก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลรุง อำเภอกันทรลักษ์ของนายทันกาญจนาชาติอายุ หกสิบแปด ปีและบ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบห้า หมู่ที่ สี่ ตำบลรุง อำเภอกันทรลักษ์ของนายเชือนขมหวานอายุ หกสิบห้า ปีทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายบางส่วนโอกาสนี้หน่วยงานราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นตลอดจนภาคเอกชนอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อบำรุงความสร้างกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาชุมชนภายใต้แนวคิดอชรวมใจขจัดภัยแก้จนพัฒนาชุมชนอย่างพอเพียงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาค่ะ ที่วัดป่าโพธิวรคุณ บ้านชบา หมู่ที่ แปด ตำบลตาโกน อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ นางสาวชนมนัส รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เดินทางมาเป็นประธานในกิจกรรม เนื่องวาระครบรอบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนภายใต้แนวคิด อชรวมใจขจัดภัยแก้จนพัฒนาชุมชนอย่างพอเพียง โดยมีนางทรัพย์สินโพขาวพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษ นายสมศักดิ์เองชวนนายอำเภอเมืองจันทร์ นำหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนและอาสาพัฒนาชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นางทรัพย์สินโพขาวพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า กระทรวงมหาดไทยมอบหมายภารกิจให้กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนโดยการส่งเสริมให้ประชาชนที่มีจิตอาสามีความเสียสละเข้ามาเป็นอาสาพัฒนาชุมชนหรืออชในระดับหมู่บ้านและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอชในระดับตำบล โดยอาสาสมัครเข้ามาพัฒนาชุมชนตนเองร่วมคิดร่วมกันทำร่วมกันแก้ไขปัญหาและร่วมรับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นโดยการสร้างพลังชุมชนในการพัฒนาชุมชนซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กรมการพัฒนาชุมชนได้มอบภารกิจให้ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนและอาสาพัฒนาชุมชนเป็นนกลไกการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำหน้าที่เป็นแกนนำในการประสานงานระหว่างผู้นำองค์กรชุมชนและภาคีการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบหก ปีโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษและทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอจึงจัดงานภายใต้แนวคิดอชรวมใจขจัดภัยแก้จนพัฒนาชุมชนอย่างพอเพียงโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงพลังอาสาพัฒนาชุมชนสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะประชาสัมพันธ์กิจกรรมอาสาพัฒนาชุมชนให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายซึ่งกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการรวมพลังอาสาพัฒนาชุมชนจาก ยี่สิบสอง อำเภอจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนการกล่าวคำปฏิญาณตนของอชหรือผู้นำอชจังหวัดศรีสะเกษการอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบประกาศเกียรติคุณผู้นำอชดีเด่นระดับจังหวัดมอบเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อแสดงความมั่นคงทางอาหารและมอบถุงยังชีพแก่ผู้ด้อยโอกาสทำบุญถวายภัตตาหารเพลแก่พระสงฆ์การจำหน่ายสินค้าจากเครือข่ายโคกหนองนาและเครือข่ายโอท็อปจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษสานความเข้าใจท้องที่ท้องถิ่นร่วมรณรงค์งดการเผาวัสดุทางการเกษตรแก้ปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อำเภอราศีสไลยพบจุดฮอตสปอตสูงสุดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมอำเภอราศีสไลยนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเพื่อขอความร่วมมือและสร้างความเข้าใจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เร่งรณรงค์สร้างความตระหนักความเข้าใจผลกระทบที่เกิดจากการเผาขยะเศษวัชพืชหรือวัสดุทางการเกษตรให้ประชาชนได้รับทราบและงดการเผาในทุกพื้นที่เป็นการร่วมกันแก้ปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้แก้ไขอย่างเร่งด่วนโดยอำเภอราศีสไลยพบจุดพื้นที่การเผาหรือจุดฮอตสปอตสูงสุดถึง สิบห้า ครั้ง อำเภอราศีสไลยมี สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบ หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสี่ แห่ง มีเทศบาล สาม แห่ง อบต สิบเอ็ด แห่ง พื้นที่ทั้งหมด สามแสนสองหมื่นแปดสิบเอ็ด ไร่ พื้นที่การเกษตร สองแสนสองหมื่นหกพันสาม ไร่ โดยในห้วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบการเผาจำนวน สิบห้า จุด ทั้งในพื้นที่ป่าสงวน พื้นที่การเกษตร พื้นที่ริมทางหลวง ตลอดจนในพื้นที่อื่นๆด้วยนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจึงได้กำชับให้ระดับพื้นที่ทั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้รณรงค์สร้างความตระหนักความเข้าใจถึงผลกระทบ ที่เกิดจากการเผาด้วยการประชาสัมพันธ์ผ่านทางหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน หรือมีการประชุมประชาคมหมู่บ้าน ขอให้งดเผาหรือหากมีการเผาขอให้บริการจัดการร่วมกัน เนื่องจากในขณะนี้พบปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มมากขึ้นและอาจกระทบกับประชาชนได้ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ชื่นชมอำเภอราศีสไลยที่ได้ตั้งจุดเฉพาะกิจประกอบด้วย กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันออกตรวจสอบการลักลอบเผาในพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละหมู่บ้านและตำบล โดยให้ประสานงานกับหน่วยเคลื่อนที่เร็วของอำเภอเข้าระงับเหตุ พร้อมดำเนินการเชิงรุกอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะในห้วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ จะเป็นช่วงเตรียมดินเพาะปลูกในช่วงฤดูทำนา เพื่อไม่ให้มีการเผาในพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สานพลังลงแขก หยอดงา ดำนาข้าวญี่ปุ่น สู่การเรียนรู้ร่วมกันของชุมชนค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณแปลงเรียนรู้งานส่งเสริมการเกษตร ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ นายสุชาติกลิ่นทองหลาง เกษตรจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับจ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอภูสิงห์ได้นำหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ประธานเกษตรแปลงใหญ่และเกษตรกร รวมพลังลงแขกหยอดงาดำนาข้าวญี่ปุ่น แอดศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ โดยงานส่งเสริมการเกษตร ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมขับเคลื่อนยกระดับสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยการส่งเสริมการปลูกพืชที่มีมูลค่าสูงในพื้นที่อำเภอภูสิงห์คืองาดำพันธุ์อุบลราชธานีสามที่สามารถต่อยอดสู่การแปรรูปเป็นอาหารเพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเช่น งาคั่ว งาบด เนยงา น้ำมันงาสกัดเย็น สบู่ก้อนน้ำมันงา ขณะเดียวกันยังมีการทดลองปลูกข้าวญี่ปุ่น ซึ่งเมล็ดพันธุ์สามารถจำหน่ายได้ในราคาสูงกว่าข้าวทั่วไป ในพื้นที่ประมาณ แปดถึงสิบ เท่า ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมาก อีกทั้งเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรในพื้นที่ที่ทำนาปลัง นายฉัตรชัยหลาบรรเทารักษาราชการแทนเกษตรอำเภอภูสิงห์กล่าวว่า การรวมพลังลงแขกหยอดงาดำนาข้าวญี่ปุ่น แอดศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ในครั้งนี้ เป็นการนำเทคโนโลยีและองค์ความรู้ใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมการเกษตร ซึ่งจะทำให้เจ้าหน้าที่และเกษตรกรผู้นำได้เกิดทักษะ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อขยายผลสู่เกษตรกรรายอื่นๆในพื้นที่ ให้ได้มีทางเลือกสำหรับเพิ่มรายได้ เพิ่มทักษะในการผลิตพืชแบบประณีต ลดความเสี่ยงจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว โอกาสเดียวกันนี้ยังได้รณรงค์ไถกลบตอซังเพื่อปลูกพืชหลังนา ลดปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรัง ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการบรรเทาปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และยังเป็นการใช้ประโยชน์จากที่ดินให้เกิดอย่างคุ้มค่าค่ะ และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษเติมเต็มการตลาดสมัยใหม่แก่ผู้ประกอบการ ด้านการค้าชายแดนและสร้างเครือข่ายธุรกิจค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาค่ะ ที่ห้องศรีลำดวน โรงแรมศรีลำดวน อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ผู้ประกอบการด้านการค้าชายแดนและสร้างเครือข่ายธุรกิจ โดยมีผู้ประกอบการสินค้าโอท็อป ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการภาคธุรกิจเอกชนต่างๆ ได้เข้าร่วมพัฒนาศักยภาพทางการค้าการลงทุนเชื่อมโยงธุรกิจ หรือเปิดตลาดการค้ารูปแบบใหม่ในยุคสื่อโซเชียล นายจีรศักดิ์ศรีเพชร พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ในยุคปัจจุบันผู้ประกอบการจำเป็นต้องยกระดับและพัฒนาศักยภาพทางการค้าการลงทุน เชื่อมโยงธุรกิจ ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันทางการค้า สร้างโอกาสการเข้าถึงตลาดใหม่ๆ โดยเฉพาะการตอบสนองต่ออุปสงค์ทางการค้า และความร่วมมือที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้าน สำนักงานพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดอบรมโครงการ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างจังหวัดกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยมุ่งให้เกิดความรู้แก่ผู้ประกอบการด้านการค้าชายแดน สู่การเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งได้มีวิทยากรผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ในด้านการตลาดทั้งในประเทศต่างประเทศ และการทำตลาดออนไลน์เพื่อการส่งออก มาให้ความรู้แก่ผู้เข้าอบรม โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ประกอบการสินค้าโอท็อป ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการภาคธุรกิจเอกชนต่างๆ เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบ รายค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
เลิกเหล้าได้สามเดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
อืม เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่สามเดือนเองหน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี เออ คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามาสามเดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้องสามเดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ฮะก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่สามเดือน เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย